สวัสดีเด้อคุณผู้ชมจ้า
อันนี้เราทำบ้านพัก
วันนี้ยายพามาดูตาทำงานจ้า เอาข้าวมาส่งตาก็เลย ยายก็พามาดูสวน ที่ยายสร้างสร้างบ้านจ้ะสร้างบ้านพักให้เจ้าของฟาร์มจ้ะ อันนี้สวนของใกล้ๆกับบ้านพักจ้ะยายก็เลยมาถ่ายให้คุณผู้ชมดูจ้ะ
ชมสวน
อันนี้สวนมีหลายอย่างจ้ะ มีกล้วย มีน้อยนา มีส้มโอ ยายก็เลยลองมาถ่ายให้คุณผู้ชมดูจ้า
วันนี้ยายพาชมสวนจ้า
คุณผู้ชมจ๋า
เล็บมือนาง
กล้วยก็มีเยอะ กล้วยเล็บมือนาง กล้วยหอม
ส้มโอ
กล้วยน้ำว้า มีหลายอย่างจ้ะ อันนี้ไม่ใช่สวนของยายนะคุณผู้ชม
มีน้อยหน่า
ยายมาถ่ายสวนข้างๆที่ยายสร้างบ้านจ้ะ ให้คุณผู้ชมดูจ้า ไปชมด้วยกันจ้า
น้อยหน่า แก่แล้ว วันนี้ยายพามาชมสวน ที่เจ้าพระยาฟาร์ม เพชรเจ้าพระยาฟาร์มจ้า <coughs> มีฝรั่ง น้อยหน่าแก่ แตกแยะและเจ้าของไม่มาเก็บ น้อยนา แก่แล้ว